สวัสดีครับพบกับเก่งเกี้ยวกาดอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างสโมสรบาเยิร์นมิวนิกพบกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับสำหรับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนาะต้องบอกว่าผลงานในบุนเดสลีกานั้นก็เสียแชมป์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วนะครับแต่ว่าผลงานในแชมเปี้ยนลีกนั้นดีมากๆเลยนะครับนัดที่แล้วนั้นก็สามารถชนะอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์รวมนะครับ2นัด3-2นะครับส่วนสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยผลงานนี่ดีมาตั้งแต่มกราคมเลยนะครับเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็ชนะ บาร์เซโลนามา3-2ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจนั้นต้องบอกเลยว่า เรอัลมาดริดนั้นก็ดีมากๆเลยโอ้โหแล้วเป็นการเจอกันรอบรองชนะเลิศนี่โอ้โห แม่เจอกันเร็วเกินไปนะครับจริงๆก็อยากจะให้เจอกัน <laughs> นัดชิงชนะเลิศเสียด้วยซ้ำก็ต้องบอกว่าสูสีเลยแหละนัดนี้ก็น่าจะเล่นด้วยความ อึดอัดกันเล็กน้อยนะแม่ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยรอบรองชนะเลิศผลคาดการณ์ที่ผมส่วนตัวผมเองนะคาดว่าน่าจะมีประตูเกิดขึ้นแหละแต่ว่าต้องจบลงด้วยเสมอกันไปให้ไปที่1-1แล้วกันครับ